สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมยิ่งนะครับ ช่องดูพระดีนะครับ ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือเหรียญปาฏิหาริย์สองนะครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ วาระครบหกรอบนะครับ หลวงพ่อทองนะครับ ปลุกเสกและก็ถวายเรียบร้อยนะครับ เหรียญมีความพิเศษยังไงนะครับ ในหนึ่งลังนะครับ มีการันตีอยู่สี่พิมพ์นะครับ หนึ่งลังมีสี่พิมพ์ และที่สำคัญครับ มีเนื้อเงินอยู่สี่เหรียญนะครับ ในหนึ่งลังนะครับ พิมพ์ละเหรียญนะครับ และลุ้นอีกนะครับ มีเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ การันตีให้ด้วยนะครับ หนึ่งเหรียญนะครับ ลุ้นว่าอยู่พิมพ์ไหนนะครับ พิมพ์สวยงาม เหรียญสวยมากครับ เราจะพิมพ์พิมพ์แบบนี้ครับ พิมพ์เจริญพรแบบนี้นะครับ พิมพ์เสมาครึ่งองค์ เสมาเต็มองค์อีกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่สวยคมนะครับ จัดสร้างโดยคุณเอพุทธศิลป์นะครับ หรือว่าทีมงานคุณป๋องสุพรรณนะครับ ป๋องสุพรรณการันตีนะครับ พี เอส จี เอ นะครับ ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ท่านใดอยากเช่าหาเหรียญรุ่นนี้นะครับ เจอกันได้นะครับ ในไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันในไลฟ์สดนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แอดไลน์ไปด้วยครับ สวัสดีครับ